สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสอนวิธีการติดตั้งตัวปลั๊กอินนะครับผม ก็เริ่มแรกนะครับผมก็ให้มาตรงเมนูการใช้งานตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงนะครับผมก็จะเจอขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งนะครับผม ก็สามารถที่จะกดปุ่มดาวน์โหลดตัวนี้ไปได้เลยนะครับผม ก็หลังจากที่กดปุ่มดาวน์โหลดนะครับผมก็จะได้เป็นไฟล์ zip ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ให้ไปตรงหลังบ้านของ WordPress นะครับผม อันนี้นะครับผม ก็หลังจากที่มาตรงหลังบ้านของ WordPress แล้วนะครับ ก็ให้กด มายังเมนูของ Plugin นะครับผม แล้วก็กด Add Plugin ตรงนี้นะครับ แล้วก็อัปโหลดนะครับผม แล้วก็ลากไฟล์ zip ที่เราได้ทำการโหลดเอาไว้นะครับผม มาไว้ในนี้ได้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็กด install now ไปเลยนะครับ แล้วก็กด activate ไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่กด activate ไปนะครับผมก็จะมีเมนูของอ่า Line Deng นะครับผมแสดงตรงเมนูของตัว WordPress นะครับผม ก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะมาตรงอ่า plugin ได้เลยนะครับผม ยังแท็บ เอ พี ไอ ตรงนี้นะครับผมสามารถที่สำหรับใครที่มีตัว license key นะครับผมสามารถที่จะนำมากรอกไว้ตรง license key ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อรับการอัปเดตนะครับผมแล้วก็ปลดฟีเจอร์ Pro นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างอันนี้ก็ มีกรอกเอาไว้อยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับผม สวัสดีครับ